สวัสดีจ้าส่องสาวฮวยบ้านนาเด้อจ้า
ป้าวันสวัสดีครับ
มื้อนี้เด้อจ้าพาพี่น้องเขามาตากข้าวจ้า
แม่ครับสวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีจ้า ตากข้าวกับแม่เด้อจ้า
ครับผม
ดูดข้าวจ้ามาจ้ามาตากซอยนะจ้า
ครับพันศักดิ์ก็เป็นอ้ายใหญ่สาวฮวยบ้านนาเนาะครับมื้อนี้ก็ก็มีน้องสาวคนหนึ่งก็สาวหมวยพาลุยครับ ครับหลังดูดข้าวแล้วก็มื้อนี้ก็ตากข้าวครับพี่น้อง พันศักดิ์ก็จะไปเทข้าวตากข้าวซอยน้องกับแม่ก่อนครับ
มานะจ้ามาตากข้าวนำกันนะจ้า มื้อนี้ก็แดดดีอยู่เนาะเพิ่นคือสิแห้งอยู่ดอกมื้อเมื่อวานนี่เพิ่นก็ฝนตกพอได้ตากจ้า ทั้งแดดทั้งลม ของงามงามเนาะแม่เป็นเม็ดที่ดี เป็นต้นอ่อนดีนี่ เขาอิหยังนี่แม่ น้องค้อน เขาน้องค้อนสันจ้างามงามจ้ะ เพิ่นอ่อนเพิ่นเทิงขาวเพิ่นอ่อนนะจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะเขา เขาพันหนองค้อนนะจ้า มาเลยจ้า นี่พานสักเพิ่นก็สิอยู่ไปตากถนนนะจ้า
สวัสดีครับพานศักดิ์นะครับ นี่นะครับมื้อนี้ก็ตากข้าวกับน้องสาว สาวฮวยบ้านนากับแม่นะครับเนาะ เอาอุ้มเดียว ครับมื้อนี้ก็แดดดีดี
มื้อนี้ลมเย็นดีนะมื้อนี้
แดดเดียวน่าจะพอแล้วนะไอ้บ้านสาวฮวย
แห้งอยู่ดอกจ้า
ครับ
ถ้าว่าเขาเพิ่นก็ แห้งแน่แล้วจ้าซั่วได้ดูดเพิ่นก็ท่ารถเนาะ เพิ่นเขาก็เริ่มขอบแน่แล้วดาด ตากแดดเดียวก็พอดีจ้า
ครับ
จ้าข้าวเราก็ตางดากสุดท้ายแล้วเด้อจ้า
ครับ
สิพาพี่น้องเราไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินเที่ยงนำกันเด้อจ้า
สาวฮวยได้หยังสู่พี่น้องกินน้อมื้อนี้
ตำบักหุ่งเผาปลาเด้อจ้าซื้อปลานิลมาเผาจ้า
ตำหุ่งเผาปลา
สิพาพี่น้องเราไปเผาปลาเด้อจ้า เอาหน่วยเฮิ่มๆบ่แม่ ต้อยบักหุ่งกันจ้า <laughs>
อืมวันนี้เผาปลาบ่ครับ สาวฮวย
จ้า มาเผาปลานำกันจ้า
ครับอืมมื้อนี้น้องสาว เผาปลาตำบักหุ่งสู่กินครับพี่น้อง
เผาปลาตำหุ่ง พาพี่น้องเรามากินข้าวนำกัน
ครับ น้องสาวพา กับแม่กับหลานครับกับลูกชายก็จะมากินข้าวอยู่นาพี่ล่ะครับนา
บ้านนาเด้อจ้า
นำพันศักดิ์ครับ ครับ เดี๋ยวปิ้งปลาก่อนเนาะครับ
ปลาเราก็สุกแล้วจ้า ไปจ้า ไปเบิ่งแม่ตำบักหุ่งนำกันจ้า จ้ะ ตำบักหุ่งเราก็แล้วแล้วจ้า มื้อนี้ก็แนวกินเราก็มีตำบักหุ่ง มีปลาแดกทรงเครื่อง แล้วก็เผาปลาเด้อจ้า มาจ้าบัดนี้มาแซ่บๆนำกันจ้า จ้า มาบัดนี้แซ่บๆนำกันจ้า ตำบักหุ่งเฮิ่ม อืมเห็นกันบ่น้อ
มาครับ มากินข้าวซุมกันครับพี่น้อง
เออ
หลังจากตากข้าวตากน้ำแล้วก็มากินข้าวเที่ยงครับ
เห็นไหมลูก
อืมตำบักหุ่งเผาปลาครับ
เผ็ดๆเอาปลาฮ้อนๆ อืม ผักบุ้งอ่อนๆ
เผาปลานิลใหญ่ อืม เดี๋ยวแซ่บไปทานละ อืม
อืมแต่คนกินอ้อนแดกแม่เราตับแล้วจ้ะ แซ่บบ่บ่
เหรอครับ
<laughs> บดแซ่บ
ครับ
ทำหุ่งเพิ่ม ค่ะ ผักมันกำลังงามๆน่ะ มันผักน่ะผักบุ้งเขาก็กรอบกรอบ
มาแล้วครับ
มาแซ่บๆกันจ้า
มาซุ่มกันครับ ข้าวเที่ยงซุ่มกัน ข้าวท้องไร่ท้องนา
อืมผักบุ้งมันช้อนผักบุ้ง ช้อนผักบุ้งมันอ่อน
ข้าวหวานง่าย
อวบครับ
อันนี้ไปพักขา อืม
สะอ่อนผักเนาะ
อืม
เอา ไปผัดเนาะผักบุ้งยอดอ่อนๆผักบุ้งไฟแดง
มันค่อยมาวงเนาะ
แบบเหรอ
เอาไม่เลย ก็ตัด
ข้าวอยู่นาส่ำกินข้าวป่าแซ่บ
อืม พันเมียงเนาะ
ตัดเมี่ยงผัดข้าวป่า
แซ่บ อืม หมดมันก็มักฝุ่นท้องเนาะ มัน อืม ต้องตัด แซ่บแซ่บแซ่บ ตำหุ่งแซ่บ
ตำปลาแดก ตำปลาแดกก็แซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บ
ปลาแดกแห้งหอมแห้งแซ่บ อืมแซ่บ ตำบักหุ่งหอม
อาหารอีสาน
พริกมัน
มันแซ่บอีสานขาดบ่ได้ตำบักหุ่ง
ตำหุ่งกับตำปลาแดกเนาะ หอม
ลมดีเนาะ ลมหนาวว่ามัน
ลมลม
บรรยากาศดี
มันกับ ปกป้องดีอยู่นะ เย็น
เออน้องรถกินข้าวแซ่บอยู่ขอน้องรถก่อน
เขาเบิดติบเลยแบบน้องบดอ๋อกินเก่งใช่ปะ
น้องยิ้มไปใส่น้อ
อันยิ้มเพิ่นยังบ่หิว
เบิ่งภูเขาเนาะ
บดก็กินเก่งเขาเบิดติบนึงเลย
ถ้าได้ใส่รอบเขาปลาค่อใหญ่เนาะสาวมวย บ้านไหนลงรอบอยู่ ไปใส่รอบอยู่ อืม
หัวตะไคร้ ตะไคร้มันอยู่ข้างใน
<laughs> แต่ไคลีบ่เห็น
อืม ยิ้มไม่ค่อยเห็นมัน
นะครับ แซ่บครับพี่น้อง
คักอืมปิ้งปลา ไปแดกเครื่อง เพราะนั้นจะ ครับครับ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่จ้าอิ่มแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวฮวยบ้านนากับแม่นี่เด้อจ้า จ้า
สวัสดีจ้า
ครับ
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ